ดีค่ะ มาพบกับ JK โน นะคะ พามาชมกับบ้านสวนผสมค่ะ แปลงนี้นะคะมีพื้นที่ 3 งานค่ะทุกท่านมาพร้อมกับราคาพิเศษเลยนะคะ ช่วงนี้ก็เจ้าของปรับลดราคาพิเศษนะคะ เหลือ 2,200,000 บาทค่ะ จากเดิมขายอยู่ 2,350,000 บาทนะคะ ลดไปเลยทันทีค่ะ ไม่ต้องต่อให้เสียเวลานะคะ บ้านสวนผสมพร้อมกับการเก็บเกี่ยวผลผลิตได้นะคะ เดินทางสะดวกสบายร่มรื่นเลยทีเดียวนะคะ มีบริการยื่นสินเชื่อให้ฟรี เช็คเครดิตฟรี เช็ควงเงินกู้ฟรีค่ะ แปลงนี้นะคะอยู่ที่ตำบลบ้านพระ อำเภอเมือง จังหวัดปราจีนบุรี เหมาะทำสวนนะคะ สวนผสมตอนนี้ก็ได้ปลูกต้นทุเรียนไว้แล้ว 23 ต้น พร้อมสำหรับการเก็บเกี่ยวผลผลิตในปีหน้านะคะ มีรองกอง มะยงชิด มะม่วง เงาะ กล้วย ขนุน มะนาว เป็นต้นนะคะ และมีอื่นๆอีกมากมายเลยค่ะ ร่มรื่นนะคะ ด้วยผลไม้หลากหลายชนิดตามรูปนี้เลยนะคะ และมีบ้านสำหรับการพักอาศัยด้วยค่ะทุกท่าน บ้านนะคะเพิ่งสร้างได้เพียง 6 เดือนเท่านั้นค่ะ ด้านหน้าติดถนนลาดยางกว้าง 20 เมตรนะคะ อากาศดีบรรยากาศดีค่ะ รอบสวนผลไม้นะคะ การจราจรสะดวกสบายค่ะ ชมบรรยากาศภายในสวนกันก่อนนะคะ ได้เดินระบบสปริงเกอร์ไว้รอบสวนเรียบร้อยเลยค่ะ พร้อมกับล้อมรั้วแนวเขตแบบชัดเจนนะคะ รอบบริเวณค่ะ ฟรีแอร์ 1 เครื่องนะคะ ปั๊มน้ำค่ะ ถังเก็บน้ำ 2 ถัง มีมุ้งลวด ค่าโอน 50-50 นะคะ ด้านหลังบ้านนะคะ ก็คือเจ้าของเดิมนะคะ ได้ต่อเป็นครัวไทยไว้ให้เรียบร้อยด้วยนะคะ ภายในสวนนะคะทุกท่าน เดินทางสะดวกสบายค่ะ สามารถเดินทางไปกรุงเทพมหานครนะคะ ใช้ระยะเวลาประมาณ 1 ชั่วโมงค่ะ ห่างจากสี่แยกหมาหอนและห้าง CJ ประมาณ 1 กิโลเมตรนะคะ ห่างจากถนน 33 สุวรรณศรนะคะ 1.5 กิโลเมตร อยู่ห่างจากโรงพยาบาลเจ้าพระยาอภัยภูเบศรใช้เวลา 8-10 นาทีค่ะ ก็ถึงแล้วนะคะ ห่างจากนิคม 304 30 กิโลเมตร นิคมโรจนะ 35 กิโลเมตร นิคมไฮเทคกบินบุรี 35 กิโลเมตรนะคะ สวนผสมผสานแปลงสวยนะคะ จังหวัดปราจีน ท่านใดสนใจสามารถติดต่อสอบถามเพิ่มเติมได้นะคะ คุยกับผู้ขายได้เลยค่ะ ตามเบอร์ติดต่อใต้คลิป หรือต้องการเดินทางไปชมสถานที่จริง นัดหมายล่วงหน้าก่อนออกเดินทางได้เลยเช่นกันนะคะสำหรับในวันนี้ JK โน ขอแนะนำกันไว้เพียงเท่านี้ค่ะ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ